ครับนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอการสอนนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำการเรียนการสอนนะครับในรูปแบบออนไลน์นะครับก็จะเป็นวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเรื่องของอวัยวะภายในร่างกายนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องของตับและไตนะครับ ลักษณะของตับนะครับจะมีลักษณะเป็นกลีบนะครับมีอยู่สองกลีบ จะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับจะตั้งอยู่บริเวณส่วน บนของช่องท้องนะครับทางด้านขวานะครับ ตับเป็นอวัยวะที่สำคัญนะครับและเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดนะครับซึ่งตับก็จะมีหน้าที่นะครับหลายประการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตับมีหน้าที่ในการสร้างน้ำดีนะครับมาเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีนะครับ ก่อนที่จะส่งต่อไปยังลำไส้เล็กนะครับเพื่อช่วยย่อยและดูดซึมนะครับอาหารประเภทไขมันนะครับ เก็บสำรองอาหารนะครับเพื่อให้ร่างกายนะครับดึงมาใช้ในยามที่ขาดแคลนนะครับและยังกำจัดสารพิษที่มากับเลือดอีกด้วยนะครับ อีกทั้งตับยังเป็นแหล่งนะครับสะสม ธาตุเหล็กนะครับและวิตามินที่สำคัญนะครับของร่างกายนะครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการดูแลรักษาตับนะครับ ตัวแรกเลยก็คือไม่กินยาเองนะครับหรือกินยาในปริมาณมากนะครับเพราะสารเคมีจะไปสะสมในตับนั่นเองนะครับ ตัวที่สองนะครับไม่ดื่มเครื่องดื่มที่ เป็นแอลกอฮอล์นะครับเพราะอะไรนะครับก็เพราะว่าเพื่อป้องกันนะครับโรคต่างๆนั่นเองนะครับ ข้อต่อไป ดื่มน้ำที่สะอาด และไม่ดื่มน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าจะทำให้ตับนะครับทำงานหนักนะครับ ทีนี้เราไปดูอวัยวะที่สองก็คือไตนะครับ ไตนะครับเป็นอวัยวะภายในนะครับซึ่งจะมีลักษณะ คล้ายเม็ดถั่วนะครับ จะอยู่ภายในช่องท้องของคนเรานะครับ ไตของคนเรานะครับจะมีอยู่ด้วยกันสองข้าง ซึ่ง จะอยู่ด้านซ้ายและด้านขวานะครับของกระดูกสันหลังนะครับ ทีนี้ทีนี้เรามาดูหน้าที่ของไตนะครับ ไตนะครับจะทำหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากเลือดนะครับและขับออกมาในรูปของปัสสาวะนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือหน้าที่ของไตนะครับ ต่อไปการดูแลรักษานะครับไตมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่าไม่รับประทานอาหารนะครับรสจัดจนเกินไปเพราะจะทำให้ไตของเรานะครับทำงานหนักนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเค็มจัดนะครับเปรี้ยวจัดนะครับหรือมีอาหารรสหวานนะครับมากจนเกินไปนะครับซึ่งเหล่านี้นะครับไม่เป็นผลดีต่อการทำงานของไตนะครับ การดูแลรักษาตัวต่อไปก็คือไม่กลั้นปัสสาวะเป็นเวลานานๆนะครับเพราะอาจจะทำให้ เกิดภาวะกรวยไตนะครับอักเสบและ ยังเป็นโรคอื่นๆตามมานะครับ ดื่มน้ำนะครับที่สะอาดนะครับเราควรดื่มน้ำนะครับอย่างน้อย ประมาณ หกถึงแปด แก้วนะครับต่อวันนะครับซึ่งน้ำนะครับจะมีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมากนะครับ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับออกกำลังกายดียังไงนะครับก็คือ ดีต่อ สุขภาพร่างกายนะครับทั้งภายนอกและภายในนะครับซึ่งการออกกำลังกายนะครับจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเป็นอย่างมากนะครับ สรุปบทเรียนนะครับที่เราเรียนมานะครับตับและไตนะครับเป็นอวัยวะภายในที่ทำงานอย่างเป็นระบบภายในร่างกายของเรานะครับซึ่งการดูแลรักษาอวัยวะภายในนะครับของตับและไตนะครับก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราควรดูแลรักษาอวัยวะภายในร่างกายของเรานะครับให้ทำงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับและเป็นไปตาม กระบวนการของการทำงานของอวัยวะภายในร่างกายของเรานะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับนักเรียนสามารถนะครับเปิดคลิปดู นะครับใน สิ่งที่เราไม่เข้าใจนะครับเราสามารถเปิดดูได้หลายๆครั้งนะครับทำความเข้าใจนะครับและนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับในหนังสือเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับหรือในสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับต่างๆนะครับนักเรียนสามารถเรียนนะครับหรือทำความเข้าใจนะครับศึกษาเพิ่มเติมนะครับในสิ่งที่เราไม่เข้าใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะไม่มีแบบฝึกหัดนะครับแต่ว่าครูจะให้นักเรียนนะครับลองตอบคำถามนะครับดังต่อไปนี้นะครับ อ่านะครับนักเรียนลองมาตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับอวัยวะภายในร่างกายนะครับที่เราเรียนมาก็คืออวัยวะไตและตับนั่นเองนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวนักเรียนไป ตอบคำถามกันนะครับ กติกาในการเล่นเกมนะครับหนึ่งให้นักเรียนตอบคำถามนะครับ ข้อที่สองให้นักเรียนตั้งใจฟังคำถามแล้วตอบคำถามนะครับให้ถูกต้องนะครับ ถ้ายังไงนักเรียนพร้อมแล้วนะครับนักเรียนไปตอบคำถามกันเลยนะครับ คำถามข้อที่หนึ่งนะครับไตเป็นอวัยวะ ภายนอกหรืออวัยวะภายในหนึ่งอวัยวะภายนอกสองอวัยวะภายในอ่ะเริ่มจับเวลาครับ อ่ะคำตอบก็คืออวัยวะภายในนั่นเองนะครับ นักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย อ่ะคำถามข้อต่อไปครับ ไตมีทั้งหมดกี่ข้างนะครับหนึ่ง สองข้าง สอง สามข้างอ่าครูจะเริ่มจับเวลานะครับ คำตอบก็คือไตมีทั้งหมดสองข้างนะครับข้างซ้ายและข้างขวานั่นเอง คำถามข้อต่อไป ไตมีลักษณะ คล้ายกับอะไรนะครับหนึ่งคล้ายเม็ดถั่วสองคล้ายเม็ดขนุนอ่ะเริ่มจับเวลาครับ อ่าเฉลยคำตอบก็คือคล้ายเม็ดถั่วนั่นเองนะครับ คำถามข้อต่อไป ไต มีหน้าที่ทำอะไรอ่าหนึ่งกรองของเสียออกมาในรูปปัสสาวะสองเป็นแหล่งสะสมแร่ธาตุและวิตามินอ่าเริ่มจับเวลาครับ อ่าคำตอบก็คือกรองของเสียออกมาในรูปปัสสาวะนั่นเอง คำถามข้อต่อไป ตับมีหน้าที่ทำอะไรอ่า หนึ่งสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายสองสร้างน้ำดีอ่าเริ่มจับเวลาครับ คำตอบก็คือ มีหน้าที่สร้างน้ำดีนะครับอ่า อ่านักเรียนตอบคำถามนะครับ ครบแล้วนะครับ นักเรียนตอบได้กี่ข้อนะครับ มีข้อไหนที่ตอบไปได้บ้างไหมนะครับ แต่ถ้าข้อไหนตอบไม่ได้นะครับ ก็ให้นักเรียนไปเปิดหนังสือนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ไม่มีแบบฝึกหัดนะครับ แต่ว่าเราเป็นเกมตอบคำถามนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ